มาพบกับคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนธันวาคม 2564 ด้วยไพ่ยิปซีกันนะครับ จะทำการสับไพ่ 9 ครั้งก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นจะเลือกไพ่ 4 ใบ เพื่อที่จะทำนายในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 และใบที่ 4 นะครับ การงานได้ไพ่ Justice นะครับ การเงินได้ไพ่ The Sun ความรัก The Chariot นะครับ สุขภาพได้ไพ่ Judgment นะครับ การงานได้ไพ่ Justice สื่อถึงว่านะครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้ท่านที่เกิดวันศุกร์จะต้องระมัดระวังปัญหาจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องงาน เพราะว่าเราอาจจะไปยุ่งหรือว่าไปก้าวก่ายงานที่ไม่ใช่หน้าที่ของตนเองนะครับ แต่สำหรับคนที่ทำงานในด้าน การยุติธรรมต่างๆพิพากษาหรือว่าทนายความก็มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังได้เช่นกันนะครับ การเงินได้ไพ่ The Sun นะครับ มีความคิดความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอยู่ มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จนะครับ จะได้เงินตามที่ต้องการนะครับ หรือว่าจะได้รับข่าวดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินที่รอคอยอยู่ นอกจากนั้นก็จะทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังมาก่อน จึงจะได้เงินมานะครับ การเงินจะตามมาทีหลังนะครับ ชื่อเสียงจะมาก่อนนะ ในส่วนของความรักได้ไพ่ The Chariot นะครับสำหรับคนโสดนะครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ที่ยังโสดอยู่บ่งบอกไว้ว่า จะได้พบรักพบคนถูกใจที่เป็นคนแปลกหน้านะครับ คนที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตา แต่ว่าสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้ว ระวังจะมีปัญหานะครับจำเป็นต้องแยกกันนะครับ หรือว่าอยู่ห่างกันสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ค่อยกลับมาหากันใหม่ ก็มีโอกาสที่จะ มีความรักที่ดีต่อกันไปได้นะครับ สุขภาพได้ Judgment นะครับ จะต้องระมัดระวังสำหรับคนที่ร่างกายปกตินะครับ ที่เคยมีโรคประจำตัวนะครับโรคที่เคยเป็นอยู่ ก็มีโอกาสกลับไปเจ็บไข้ได้ป่วยกับโรคเดิมๆที่เคยผ่านมาได้นะครับแต่สำหรับ คนที่เจ็บป่วยอยู่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ได้พักฟื้นหายจากโรคที่เป็นอยู่กลับมาสู่สภาวะปกติได้นะครับ ครับนี่ก็คือคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนธันวาคม 2564 นะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีตลอดไป ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ